เราจะคิดว่าเราไม่ได้แข่งกับใครปัญหาของเราตอนนี้น่าจะเป็นเหมือนหลายๆท่านบอกว่า
เออ ครับ
เขาไม่รู้
ยังไม่รู้ว่ามี
ยังไม่รู้มีนะครับ
เอ อ
เพราะว่าเราไม่ได้เหมือนใครไง สวัสดีครับผมเภสัชกรดร.ทรงวุฒิ ศักดิ์ชลาธรนะครับก็เป็นCEO ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทอินเตอร์ฟาร์มาจำกัดมหาชนนะครับ เมื่อก่อนผมเป็นผู้บริหารของบริษัทยาข้ามชาติหลายบริษัทเนาะแซนดอส
อืม อืม
แอสตราเซเนกา
ครับ
บริสตอลไมเออร์สควิบซึ่งเป็นบริษัทแม่ของพวกมีจอห์นสัน
ครับ อ๋อทำนมผงนะ
แอบบอตแลบอราทอรี่
แอปบอทก็ทำนมผงเหมือนกันนะแต่มียาด้วย
ใช่ครับ แล้วก็เคยอยู่ไฟเซอร์นะครับก่อนที่จะลาออกมาแล้วก็มาก่อตั้งบริษัท
อ่าโอเค ครับ
แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ 7 นะครับ
ครับ
ซึ่งตอนที่ออกมาเนี่ยก็ปกติเป็นคนที่ทำอะไรก็จะต้องเขียนแผนก่อน
อืม
นะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นผู้บริหารของบริษัทข้ามชาติตอนเป็น General Manager เป็น Managing Director หรือกรรมการผู้จัดการเนี่ย
ครับ ครับ
ปกติเราต้องทำแผนระยะยาว 5 ปี 10 ปีอยู่แล้ว
อืม
นี่พอตอนออกมาก็เขียนแผนว่า5 ปีเราจะเข้าตลาด
อืม
นะครับ ก็จะเขียนไปอยู่แล้วว่าปีที่ 1 เราจะขายเท่าไหร่ ปีที่ 2 ขายเท่าไหร่
ครับ
ปีที่ 3 มันจะต้องเริ่มคุยกับ FA ละปีที่
ครับ
4 ปีที่ 5 อะไรเงี้ย งั้นตอนที่เริ่มคุยกับ FA จำได้ว่าขึ้นปีที่ 3 เรายอดขาย100 2 ปีแรกไปเพิ่งยอดขาย100ต้นๆเอง
อืมครับ
จำได้ว่า FA ก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะ ทำไมถึงอยากจะเข้าตลาดแล้วบริษัทยังเล็กอยู่เลย
จะมาคุยทำไม <laughs> ครับ อ่า
อะไรเงี้ยเราก็บอกเอาไม่ได้เพราะว่าเราวางแผนแล้วเพราะว่าเรารู้ว่ากฎในการที่จะเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ย
ครับ
ลำดับแรกก็คือ MAI นะเป็นสำหรับบริษัทขนาดเล็กขนาดกลาง
ครับ อืม
ทางMAI เขาก็จะต้องมีว่าทุนจดทะเบียน 50 ล้านกำไร
อืม
3 ปีรวมกันไม่ต่ำกว่า 15 ล้านอะไรต่างๆ
ครับ
ต้องมี Certified Auditor
อืม
3 ปี
ครับ
งบ 3 ปี มี Internal Audit 1 ปีอย่างเงี้ยเราก็จะวางเวลาปีที่
ครับ
3 เราต้องคุยละ
ครับ
เราก็เริ่มใช้ Certified Auditor 3 4 5 ปีที่
อืม
6 เราก็ Filing
ครับ
ปรากฏก็อาจจะเป็นความโชคดี 3 เดือนเราก็เข้าทางเรา Filing ไปก็ไม่มีคอมเมนต์อะไรมาก 3 เดือนก็ได้อนุมัติเข้าจดทะเบียนตลาดเมื่อวันที่
อ๋อ รวดเร็วมากอืม
5 พฤศจิกายนปีที่แล้ว
เรามาถึงตัวของอินเตอร์ฟาร์มาเองเนี่ยเรา concept ของบริษัทหรือว่าทิศทางของบริษัทคืออะไรครับพี่
ครับ คืออินเตอร์ฟาร์มาชื่อฟาร์มามันก็หมายถึงเวชภัณฑ์นะ
อืม
หรือผลิตภัณฑ์สุขภาพอินเตอร์มันก็คือนานาชาติ
ครับ อืม
นั้นวิสัยทัศน์ของเราเราก็มองว่าเราอยากจะทำ นวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยในระดับ มาตรฐานโลกนะครับ
อือฮึ
ส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์เนี่ยก็คือว่าเราอยากจะนำเสนอสุขภาพที่ดี
ครับ
นั้นอะไรที่ทำให้สุขภาพของคนเราดีขึ้นเนี่ย
อืม
เราก็จะทำ
ครับ
นะครับ ปัจจุบันเราก็เลยมี 4 กลุ่มธุรกิจ
ครับ
กลุ่มแรกเนี่ยมันจะออกไปทางที่เราเริ่มต้นเนี่ยคือ Nutraceutical
อ่าโอเค
ไม่ทราบคุณเปียเคยได้ยิน
เคยเข้าใจอยู่ก็คืออาหารที่รักษาโรคได้ใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ครับคือมัน Nutrition คือสารอาหาร มันจะเป็นพวกเหมือนอาหารเสริม Supplement
ครับ ครับ
แต่ขึ้นไปมันก็จะเป็น pharmaceutical เป็นยา ตัวนี้มันอยู่ตรงกลางนั้นตอนเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยโรงพยาบาลแรก2โรงพยาบาลแรกที่เข้าก็คือโรงพยาบาลศิริราช
อืม อ๋อเบอร์หนึ่งเลย
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของรัฐ
ครับ
แล้วก็เป็น
ของเอกชนนะ
อย่าง บำรุงราษฎร์ก็จะเป็น
ครับมีชื่อเสียงของเอกชนครับ
โรงพยาบาลต้นๆของเอกชน หลังจากนั้นเราก็เข้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพสมิติเวช
ครับ อ๋อ
พญาไท BNH เราธนบุรีทุกที่ครับรามคำแหง
ครับ ครับ ซึ่งจริงเรามองว่าไอตัว
ครับ
nutraceutical เนี่ยในประเทศไทยไม่ค่อยมีใครทำหรือเปล่า
อาหารเสริมบางคนทำเริ่มเยอะแต่ nutraceutical ว่าอาจจะต้องมีความรู้หน่อยว่าเฮ้ย
อ่าใช่ครับ อืมอืม
มันคือเนื่องจากบริษัทเราไม่ได้เป็น distributor
ครับ
โมเดลของเราคือเราเป็นคนพัฒนาคิดค้นสูตรขึ้นมาเอง
ครับ
เราเป็นเจ้าของ trademark เจ้าของแบรนด์
อืม
แล้วก็เจ้าของสูตร
ครับ
ถ้าพบว่ามีการซ้ำก็แสดงว่าเขาก๊อปปี้เรา
<laughs> ครับ
เพราะเราไม่ได้ก๊อปปี้ใคร
อ่าฮะ
นะครับ เราก็เลยอยากจะทำนวัตกรรมอะไรต่างๆขึ้นมา นี่คือ business unit อันที่1 business unit แรกเป็น
ครับ
nutraceutical เป็นโภชนะบำบัด
อ่า ครับ
ซึ่งตอนนี้เวลาเราคุยบางทีคนไทยส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยรู้จักกันเรื่องโภชนะบำบัดโภชนะเภสัช
ครับ อืม
พอมาจะบอกเอออาหารเสริมหรือเปล่า
อืม
เราก็บอกไม่ใช่นะอาหารเสริมมันเหมือนกับเอากระเทียมไปใส่อัดเม็ดก็เรียกว่าเป็นอาหารเสริมละ
อืม <laughs> แคปซูลแล้วก็เป็น ใช่ใช่
เอาน้ำมัน รำข้าวมาใส่ก็เป็นอาหารเสริมอะไรเงี้ยมันก็แค่เสริมอาหาร
ครับ อืม
เสริมนิดหน่อย แต่มันจะใช้ในการป้องกันรักษาโรคมันไม่ได้
แต่อันนี้มี อ่าครับ
ครับ
ในกลุ่มแรกเนี่ยผมขอลองเจาะหน่อยว่ามีตัวไหนบ้าง
ครับ
นะครับ
ก็ตัวหลักๆของเราเนี่ย ก็คืออันดับแรกที่เรา launch เลยก็จะเป็นพวกกลุ่มโปรไบโอติกนะครับ
ตัวนี้ผมซื้อทานอยู่เหมือนกัน
ครับชื่อโปรแบกนี่ผมเป็นคนตั้งเองนะครับมันย่อมาจากโปรไบโอติกแบคทีเรีย
ครับ อ่าฮะ
ในร่างกายของเรา
อืม
แบคทีเรียมันมี 2 กลุ่ม
อืม
มีดีกับไม่ดี
ครับ
นั้นบางคนไม่เข้าใจได้ยินว่าแบคทีเรียก็คิดว่าไม่ดีหมดเลย
อืมอืม
นะครับแบคทีเรียไม่ดีเราเลยเรียกมันว่าเชื้อโรคแต่แบคทีเรียที่ดีเราจะเรียกมันว่าโปรไบโอติก
ครับ ครับ ครับ
นี่มันก็เลยชื่อโปรแบกก็เลยมาจากโปรไบโอติกแบคทีเรีย
อ่าโอเค
ก็เพราะว่า อย่างโปรแบกเนี่ยเราก็จะมีเชื้อถึง6ตัวนะครับ แล้วก็จะมีพรีไบโอติกด้วย
อืม
นะครับสูตรเราก็ของเราก็ค่อนข้างจะล้ำก็คือเป็นสูตรที่เราเรียกว่า synbiotic มีทั้งพรีแล้วก็โปรไบโอติก
อืม อ๋อ
อยู่ในตัวเดียวกันอยู่ในผลิตภัณฑ์เดียวกัน
ครับ พรีไบโอติกจริงๆมันคืออาหารของพวก
อาหารของโปรไบโอติก
อาหารของโปรไบโอติก
เพราะว่าอาหารของโปรไบโอติกคือพวกไฟเบอร์
ครับ
นี่คือสาเหตุที่คนเราต้องกินผักนะครับ
อืม
ผักเนี่ยมันมีวิตามินของมันด้วย แต่เวลาไปทำ
ครับ
เราทำให้มันสุกมีความร้อนบางครั้งวิตามินก็สลายไปแต่ที่ยังมีประโยชน์มากๆเลยก็คือการที่มันมีไฟเบอร์
ครับ ครับ
แล้วพอมันเข้าสู่ร่างกายมันก็จะเป็นอาหารของแบคทีเรียที่ดี
อือฮึ
เราให้ทายว่าแบคทีเรียที่ดีมีอยู่ในร่างกายเราเท่าไหร่ครับ
เป็นจำนวนตัวอย่างเงี้ยครับ
มีกี่เซลล์ครับกี่เซลล์
สิบ
ถ้าคนเรามี10ล้านล้านเซลล์
ผมไม่มีไอเดียเลย
ร่างกายคนเราจะประกอบด้วยเซลล์มาเป็นเรานะครับ
อ่าครับ
แล้วก็มนุษย์โดยเฉลี่ยนะครับโฮโมซาเปียนเนี่ยคือ 10 ล้านล้านเซลล์
ครับ
แต่ถ้าแบคทีเรียที่ดีในร่างกายของเรา
พันล้านอ่ะ
ในร่างกายของเรามี100 ล้านล้านตัว
อ๋อมากกว่าเซลล์ที่เรามีอีก
10 เท่า 10 เท่า10 ต่อ 1นั้นจำง่ายๆว่า10
อืม
ต่อ 1เรา1เซลล์มีแบคทีเรียเนี่ย10
ครับ
เซลล์
ครับ
คราวนี้ในทุกๆส่วนของร่างกายเราก็จะมีแบคทีเรียที่ดีหมดเลย
ครับ
ถ้ามันมีสมดุลเนี่ยคนนั้นจะไม่เป็นโรคแล้วอายุยืน
อืมจริงๆตัว Probac ไม่ใช่แค่ช่วยเรื่อง ระบบการขับถ่ายอย่างเดียวจริงๆช่วยเรื่อง
ครับ
anti aging ด้วย
ใช่ครับคือสำคัญของเราคนเราคือเราไม่ต้องรอเราไม่ควรจะรอเป็นโรคเราค่อย
เออ อ่าครับ
มารักษาเพราะมันจะเสียเงินแล้วทรมานแล้วโรคบางโรคเนี่ยมันย้อนกลับไม่ได้
อ่า ครับอ๋อโอเค
เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนเราจะสุขภาพดีไม่ดีอยู่ที่หนึ่งคือยีนของร่างกายอีกสองคือแบคทีเรียที่ดีที่อยู่ในร่างกายเรา
อืม โอเคเข้าใจละ
ที่อยู่10 ต่อ 1อ่ะ
ครับ
100 ล้านล้านตัว100 ล้านล้านเซลล์เนี่ย
<laughs> ครับครับ
ถัดไป business unit ที่2เรามันก็เลยมีพวก เวชสำอางที่มาจากโปรไบโอติก
อือฮึ
คำว่าเวชสำอางมันก็คือเหนือเครื่องสำอางทั่วไปมันถึงเรียก cosmeceutical
อืม
คือว่ามันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างเครื่องสำอางกับยายกตัวอย่างเช่นคนอาจจะเป็นโรค หน้าแบบผิวหนังอักเสบ
อ่าเป็นผื่นเป็น
ถ้าใช้มูสโปรไบโอติกของเราเนี่ย
ครับ
ที่ชื่อยูมูสเนี่ยก็จะช่วยป้องกัน
อืม อ๋อนี่ชื่อพี่เองเลย
ใช่ก็ถึงบอกว่าเราไม่ได้ก๊อปปี้ใคร
<laughs> ครับ
นะครับเพราะว่าเราก็คิดว่าเวชสำอางโปรไบโอติกจริงๆมาแรงนะครับตอนนี้จริงๆเราทั่วโลกเขาก็ต้องใส่
อืม ครับ
เพราะว่าเวลาเราใส่แบคทีเรียที่ดีเข้าไปอย่างที่เมื่อกี้บอก
อืม
ว่าถ้าที่หน้าเรามีสมดุลระหว่างแบคทีเรียที่ดีกับเชื้อโรคอ่ะก็คือแบคทีเรียไม่ดีคือเชื้อโรคใช่ไหม
อ่าฮะ ครับ
มันเอาชนะไม่ได้
อืม
หน้าเราก็จะไม่เป็นผื่นไม่เป็นสิว
อื ม
ยังใสอยู่ไม่เป็นอะไรต่างๆงั้นตอนนี้เราก็เลยทำไอ้ตัวมูสล้างหน้าโปรไบโอติกซึ่งเราก็มีโปรไบโอติกเป็นแกนกลางเป็นตัวหลัก
ครับ ครับ อืม อืม
แล้วเราก็ยังมีพวก tea tree oil
ครับ
มีอะโลเวล่า
ไม่ว่าจะภายในร่างกายภายนอกร่างกายถ้าเกิดมีสมดุลของแบคทีเรียดีมันก็จะช่วย
ใช่ ครับก็เลยเป็นเทรนด์ตอนนี้จริงๆแบรนด์ดังๆก็เริ่มสนใจจะเอามาใส่แต่เราก็ทำพร้อมๆกับระดับโลกเลย
ครับ ครับแต่จริงๆอินเตอร์ฟาร์มานี่ผู้นำเทรนด์ทางด้านโปรไบโอติกในประเทศไทยอยู่แล้วเลยนะครับ
ครับ ด้านโปรไบโอติกอยู่แล้วเพราะเราเป็นคน แรกๆที่เอามาแนะนำถัดไปเราก็ยังมียาสีฟันเนี่ย
ตัวนี้ผมเห็นโฆษณาอยู่เยอะเลยอ่า
ยาสีฟันที่อยู่นะครับก็เป็นยาสีฟันโปรไบโอติก
ครับ
แล้วก็ยังมีใส่อย่างอื่นอีกต้อง6อย่างนะครับ
ครับ มันช่วยยังไงกับสมมติผมไปซื้อยาสีฟันทั่วไปที่เขาบอกว่ามันก็ฆ่าเชื้อโรคในปากได้เหมือนกัน
นะครับ อ่าฮะ คือเราสาเหตุที่คือหลายๆตัวเนี่ยเราทำมาเพื่อเราใช้เอง
อืม
ครอบครัวเราใช้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกตัวเนี่ยหรือพนักงานบริษัทเราทุกคนก็จะมักจะใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท
อืม
ยาสีฟันเราก็พบว่าในท้องตลาดอ่ะ เวลาเราไปเราจะเห็นว่าโอ๊ยสูตรยี่ห้อเนี่ยเขาเสียวฟัน
อ่า
ยี่ห้อนี้ช่วยเรื่องฟันผุ
อืม
ยี่ห้อเนี่ยช่วยเรื่องกลิ่นปาก
อืม
อันนี้สำหรับคนสูบบุหรี่อันนี้สำหรับคนจัดฟัน
อ่า ครับ
แล้วก็บอกเอ๊ะทำไมมันไม่มียาสีฟันที่ช่วยเราทุกเรื่องไปเลย
อืม
ในตัว
ครับ
ตอนนั้นก็เลยพัฒนานะครับกับทีมที่ปรึกษานักวิทยาศาสตร์เนี่ยว่าเราจะทำไงให้ยาสีฟัน
ครับ
เราอ่ะมันครบจบทุกคุณสมบัติในหลอดเดียว
ครับ
นะครับเราก็เลยไปพัฒนาสูตรตัวนี้ขึ้นมา
อืม
ซึ่งเรากว่าจะ defend อย.ครับ
อืม
4 เดือน ปกติยาสีฟันมันถือว่าเป็นเครื่องสำอางมันขึ้นทะเบียนไม่ยากนะเพราะมันใช้ภายนอกด้วยมันไม่ได้กินเข้าไป
อ่าฮะครับ ครับ อืม
แล้วก็เรา defend อยู่ตั้ง4 เดือนเพราะว่าเราอยากจะพูดว่าเราเป็น holistic oral care
อืม
คำว่า holistic oral care ก็คือเป็นสูตรบูรณาการนะครับถ้าอ่านที่ข้างกล่องเนี่ย มันจะมีครบทุกคุณสมบัติเลยเมื่อกี้ที่พูดมาไม่ว่าจะทำให้ฟันขาว
ครับ อืม
ลดกลิ่นปาก รักษาเหงือก
เรื่องเสียวฟันอ่า
เสียวฟันอะไรได้หมดเลย
ครับ
แล้วสารอื่นๆที่เราใส่ประกอบไปด้วยก็จะช่วยเรื่องฟันขาวเหงือกเสียวฟัน
ครับ คนที่มีกลิ่นปากเนี่ย
ครับ
ใช้กี่ครั้งน่าจะเห็นผล
ผมว่าวันแรกนะครับครั้งแรกงั้นเลยอย่างนี้เราก็เลยเขียนเลยว่า เนี่ย เป็นสูตรช่วยทำให้ช่องปากมีสุขภาพที่ดีขึ้นแบบบูรณาการเพียงครั้งแรกที่ใช้
อ๋อ
แล้วถัดไปเนี่ยมันก็คือมีที่หน้าที่ช่องปากแล้วเนี่ยเราก็พบว่าปัญหาของผู้หญิงอ่ะจะสุขภาพดีไม่ดีอ่ะผู้หญิงจะต่างกับผู้ชายนะครับ
เออ ครับ ครับ ครับ
คือเขาอันนี้ อาจจะพูดมีจุดซ่อนเร้นแล้วกัน
อ่าจุดซ่อนเร้นครับ
นะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นจุดที่ในการที่จะ ผู้หญิงเป็นเพศที่ต้อง อะไรเดียว
ดูแลความสะอาดด้วยนะอ่า
เป็นคนที่มีลูกไม่ใช่ผู้ชายมีลูก
อ่า ครับ
นะช่องคลอดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สำคัญเพราะมันนำไปสู่มดลูกอะไรต่างๆวันนี้ถ้ามันอยู่ในสมดุลจะดีเพราะว่าเขาพบว่าถ้าไม่สมดุลเชื้อโรคชนะบางครั้ง
ครับ อืม
มันนำไปสู่ภาวะของการเป็นมะเร็งปากมดลูกมะเร็งช่องคลอด
อ๋อครับ ครับ
นั้นปล่อยให้มันไม่สมดุลนานๆเนี่ยไม่ดีนะเพราะว่าถ้ามีตกขาวมีกลิ่นเหม็นมันควรรีบรักษา
อืม ครับ
เราก็เลยออกมาทั้งหน้า ช่องปากแล้วก็จุดซ่อนเร้น อนาคตอาจจะมีตัวอื่นออกมา
อืม ผมได้เห็น มีคนพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ให้เด็ก สำหรับเด็กใช่ไหมครับมีตัวไหนแนะนำบ้าง
คือจริงๆเราที่ขายดีอันดับ2ของเรานะแต่อาจจะเริ่มขายดีใกล้เคียงกับอันดับ1แล้วก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
ที่มาแรงมากจนขายดีจนขาดตลาดเนี่ยคือตัวพีโบรเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่เราทางอินเตอร์ฟาร์มาเราร่วมกับ
อืม ครับ
partner ของเราที่ญี่ปุ่นนะครับจริง
อ่าครับ
<coughs> ๆเป็นเพื่อนผมเองแหละ รู้จักกันตั้งแต่สมัยเป็นผู้บริหาร
ครับ
คืออย่างที่คุณเปียทราบนะว่าถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเขาจะเก่งทางด้านอะไรครับ มันจะเก่งทางด้านพวกกรดอะมิโน
ครับ
แล้วเราจะเห็นว่าพวก amino acid ต่างๆเนี่ยทางญี่ปุ่นเก่งมาก
อืม
เขาเป็นคนที่สามารถแยก amino acid แต่ละประเภทได้และขาย
ครับ
raw mat นี้ให้กับทั่วโลก
อืม
ครับแยกอะมิโนซึ่งมันมีเยอะมากหลายตัว
ครับ
คราวนี้ เราก็พบว่าจริงๆแล้วร่างกายคนเราจะสูงได้กระดูกจะ
อืม
แข็งแรงได้หนาขึ้นได้เนี่ย
อืม
มันจะต้องทานโปรตีน
ครับ
นะครับซึ่งก็เป็นนวัตกรรมของทางญี่ปุ่นที่เราก็ไปร่วม research ก็คือว่า ในนม1ลิตรอ่ะเพราะว่ามันจะมีสารที่เรียกว่า
อืม
CBP นะครับ Concentrated Bioactive Peptide เนี่ย
ครับ อ่า
นะครับอยู่ประมาณ 1.5 มิลลิกรัม
1 ลิตรมี 1.5 มิลลิกรัม
ใช่ คือมันคล้ายๆกับถ้าเราเปรียบเทียบมันเหมือนกับครีมเป็นหัวใจของนมอ่ะ
ครับ ครับ
เหมือนในนมแม่บางครั้งอ่ะมันก็จะมีที่เรียกว่าหัวของนมอ่ะซึ่งมันจะมีสารที่มีประโยชน์เต็มไปหมดเลย
อืม ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันครับนมวัวมันก็คือใช้เลี้ยงวัวใช่ไหม
ครับ
มันก็มีสารตัวเนี้ยที่เป็นตัวหัวใจเลยเนี่ยแค่
ครับ
1.5 มิลลิกรัม เราเรียกว่า CBP กันย่อๆนะครับ
ครับ CBP ครับ
มันเป็นเปปไทด์ที่แบบเข้มข้นแล้วทำให้ดูดซึมได้ทันที
ครับ
แล้วก็ช่วยในการที่จะทำให้เจริญเติบโต
อือฮึ
อันนี้ในเด็กนะครับ คนเราอ่ะมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งกระดูกปิดจนถึงอายุ 20 นะครับ
ครับ อ่า
แล้วร่างกายคนเราจริงๆแล้วอ่ะ จะสูงขึ้นได้ก็คือการทานโปรตีน
ครับ
แล้วเราจะเห็นว่าหลายๆชาติที่เมื่อก่อนตัวเตี้ย ตอนนี้สูงขึ้นก็คือเขาได้รับนม
อืมอืม ครับ
ทานเนื้อ
ครับ
สัตว์อะไรโปรตีนเนี่ยซึ่งก็คือโปรตีนเนี่ยมากขึ้น
อืม ครับ
อันนี้เรามาพบว่าในนมเนี่ยมีสาร CBP แค่ 1.5 แต่พีโบเราครับ
อืม
มี CBP อยู่ถึง 80 มิลลิกรัม จะเทียบเท่ากับการที่ว่าถ้าเราอยากจะเก็บสาร
80 มิลลิกรัม
CBP เนี่ยเราต้องกินนมถึง
ครับ
53 ลิตร
<laughs>
แล้วถ้าเกิดคุณเปียกอะทาน
ครับ
นมวันละลิตรนะซึ่งเยอะมากนะก็ต้องใช้เวลา
อืม อ่า
53 วันกว่าจะเก็บสาร CBP ได้
โอเค
ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวโปรตีนเข้มข้นที่จะทำให้เราสูงขึ้น
ครับ
ซึ่งส่วนประกอบที่ร่างกายต้องการในการที่จะสูงขึ้น หรือทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นหรือยาวขึ้นเนี่ย
ครับ
คือตอนเด็กๆมันจะยืดขึ้นด้วย แต่ถ้าเราเริ่มแก่เลย
อืม
20 กระดูกมันปิดละ
ครับ
มันจะเป็นทางกว้าง ทำให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้น
อ๋อ ครับแล้วสำหรับกล้ามเนื้อล่ะครับช่วยหรือเปล่า
นะครับ ก็กล้ามเนื้อจริงมันก็ช่วยอยู่แล้ว กระดูกกล้ามเนื้อเนี่ยมันต้องการโปรตีนหมด
อืม อืม
กล้ามเนื้อเราจริงๆก็ต้องการโปรตีนในการที่จะเสริมสร้าง
ครับงั้นสำหรับคนเล่นกีฬาพวกนี้ก็ช่วยด้วยอืม
ใช่ได้จริงๆแล้วมันดีกว่าเวย์นะครับ เพราะว่าเวย์มันเป็นโปรตีนแค่อะไรทั่วไป มันไม่ใช่โปรตีนเข้มข้นแบบนี้
ครับ อ๋อ
นะบางครั้งเราก็บอกว่าคนที่ออกกำลังกายหนักๆเล่นฟิตเนสหนักๆหรือปั่นจักรยาน
ครับ ครับ แล้วต้องชงกินเป็นแก้วๆอย่างเงี้ยนะ
หรือโยคะวิ่งอะไรเงี้ยก็กินตัวนี้ดีกว่า ไม่ต้องไปเสียเวลา
อันนี้คือ 1เม็ดเท่ากับนม53 ลิตร
53 ลิตร ใช่ครับ
โอเค
เทียบเท่ากับการที่เราจะได้ CBP เนี่ยต้องทานนมถึง
ครับ
53 ลิตร
ครับ
ถึงจะได้ CBP เท่ากับ 80 มิลลิกรัม
อืม
ครับแล้วสมองของเราก็จะมีตัว P-Clock นะครับ
ครับ
ซึ่งนี้เราก็เลยว่าถ้าในกลุ่มเด็กวัยเรียนเนี่ยเราก็เลยมักจะเสนอเราเคยมีโปรโมชั่นแพ็คคู่ว่า
ครับ อืม
ทาน P-Bo บวก P-Clock นะครับตัวหนึ่งเพิ่มส่วนสูงตัวหนึ่งเพิ่มความจำ
ครับ อืม
อันนี้ก็มาจากความต้องการของตัวเองด้วยอยากทานแล้วก็อยากให้แม่ทาน
ครับ
เพราะว่า P-Clock เนี่ยมันจะเป็นการ cog มาจาก cognition แปลว่าความจำ
อ่าครับ
P คือ prevent ก็คือป้องกันโรคที่มาจากปัญหาจาก ความจำอย่างเช่นความจำเสื่อมอัลไซเมอร์นี่ความจำเสื่อม
ครับ อืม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 
นั้นเราก็เลยรวมสารอาหารที่ช่วยเรื่องความจำ
ครับ
นะครับเราจะพบว่าบางครั้งเราอาจจะอยากกินแปะก๊วยฮะ
เออเออแปะก๊วยช่วยเรื่องความจำวันนั้นยังมีใครพูดอยู่ที่อยู่เลยครับ
ช่วยความจำ บางครั้งเรา คิดว่าบางคนมาบอกเราว่าโสมช่วยความจำ
ครับ
บางคนบอกว่าเห็นคนแก่หมอชอบให้วัน B162
อ่า
บำรุงปลายประสาทบำรุงประสาทก็ช่วยเรื่องความจำเพราะวิตามิน
ครับ
B นี่สำคัญกับทางด้านความจำ
อือฮึ
บางคนบอกว่าเอ้ยเห็นเวลาไปอเมริกาเห็นตัวชื่อ acetyl L-carnitine เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ L-carnitine ที่เรื่องลดน้ำหนักนี้เป็น acetyl L-carnitine เนี่ยช่วยเรื่องความจำ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันจะต้องบวกกับโคลีนนะครับ
อืมอืมอืม
พอเข้าสู่ร่างกาย2ตัวนี้มันจะเริ่มมาจับกันเองกลายเป็นอะซิทิลโคลีนสารสื่อประสาทสำหรับสมอง
ครับ
เนี่ยเราก็รวมพวกเนี้ยอยู่ในพีเขาเม็ดเดียวเลยมันเป็น 6 in 1
อืม ครับ
6ตัวที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับสมองเนี่ยรวมอยู่ในเม็ดนี้
ครับ
ถัดไปมันก็จะ เรื่องเกี่ยวกับพวกต้านอนุมูลอิสระ นี้จริงๆแล้วเรายังไม่ค่อยนำเสนอทางคอน
อ๋อ
sumer เราค่อนข้างไปขายทางพวกโรงพยาบาลคลินิกชะลอวัยอะไรต่างๆเพราะว่า
ครับ อืม ครับ
ไอ้นี้เป็นรวมสารต้านอนุมูลอิสระที่แบบแรง2ตัว
ครับ
คือทฤษฎีความชรา1 ใน3ทฤษฎีที่เขาได้รับการยอมรับกันนะครับว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นของความชราเนี่ยก็คือการเกิดอนุมูลอิสระ
ครับ ครับ
ว่าทุกๆวันเนี่ยเราจะได้รับอนุมูลอิสระจากแสงแดดนะครับเราโดนแดดนี่บางครั้งเราเห็นไหมว่าเราไปโดนแดดนานๆเนี่ยเราเป็นฝ้าเป็นกระ
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับก็คือเกิดอนุมูลอิสระเกิดออกซิเดชันที่เซลล์ของเรา
ครับ อืมฮึ
แล้วก็บางครั้งได้จากความโดนความร้อน
ครับ
อาหารปิ้งย่าง
ครับ
นี่ WHO บอกเลยนะอาหารปิ้งย่างทำให้เราเกิดอนุมูลอิสระเยอะ
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ความเครียด
ครับ
ก็ทำให้อนุมูลอิสระมันเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับดังนั้นทุกๆวันเราจะถูกพวกนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็
ครับ
มันก็เลยเกิดนวัตกรรมของการทำสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมานะครับถ้าเบาๆก็คือพวกวิตามินซีแต่ถ้าแอสตาแซนทีนเนี่ยมันก็จะแรงกว่าวิตามินซี
อือฮึ
6,000 เท่า
ครับ
นะครับจากการทดลองวิจัย
อือฮึ
แล้วเราก็เอาตัวแอสตาแซนทีนซึ่งเป็นสาหร่ายน้ำลึกเนี่ย
ครับ
ที่พบว่า มันทนความร้อนได้ดีมากเลยแต่มันจะเปลี่ยนออกมาเป็นสีแดง
อืม ครับเป็นสลายสีแดงครับ
ตัวสาหร่ายก็คือมันสร้างแอสตาแซนทีนขึ้นมาเราก็มารวมกับเคอร์คิวมินขมิ้นชันขมิ้นชันเนี่ยมันเป็นสารออกเคอร์คิวมินเนี่ยเป็นสารออกฤทธิ์ที่อยู่ในขมิ้นชันอีกทีหนึ่ง
อืมขมิ้นชันอืม ครับ
ไม่ใช่ตัวขมิ้นชันนะคือสารออกฤทธิ์
อ๋อครับ
แต่ว่าเพราะว่าสารตัวนี้ ถ้าเอาแค่ขมิ้นชันมาบดไปกินมันจะแค่ขับลม
อืม ครับ
เราต้องเอาสารสกัดสารออกฤทธิ์ที่อยู่ในขมิ้นชันมาทำ nano encapsulation
อือฮึ
ใช้นาโนเทคโนโลยีเนี่ย ไปเคลือบมันอะเพื่อไม่ให้มันถูกแสงกับความชื้นมันจะไม่ถูกเปลี่ยน
ครับ อืม
เราก็เอามารวมกับ astaxanthin เป็นเราเลยตั้งชื่อว่า
ครับ
Astacumin เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แบบดีคือเราทานแล้วหน้าเราก็จะยังใส
ครับ
อะไรต่างๆเพราะว่าเราไม่ถูกทำลายจากแสงแดดความร้อนความเครียดอะไรเงี้ยมันก็ช่วยลดการถูกทำลายลง
อืม ครับ ครับ อืม
ครับ
ทีนี้ช่วงเนี้ยจริงๆวันที่เราคุยกันอยู่วันเนี้ยเป็นมีข่าวเรื่องโควิดระลอกสองใช่ไหม
ครับ อ่าฮะ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยตัวไหนที่ขายดีบ้างที่ขายดีขึ้นมาเยอะๆเลยครับ
ครับ คือถ้าเราเห็นว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราผลประกอบการเราค่อนข้างดีเราไม่ได้ถูกกระทบจากโควิด
ครับ
ก็เพราะว่ามันมีกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับช่วยภูมิคุ้มกันเนี่ยขายดีขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ก็จะมีตั้งแต่วิตามินรวมเม็ดฟูเราจากเยอรมันนะครับ
อ่าครับ อืม
แล้วคนก็จะรู้สึกว่าถ้าทานวิตามินมันเป็นการช่วย เสริมร่างกายให้ได้รับวิตามินครบถ้วนครับภูมิคุ้มกันก็จะดี
ครับ อืม ครับ
แต่ที่สำคัญก็นอกเหนือจากนั้นก็คือการนอนหลับนะครับ
ครับ
การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอการดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ
อือฮึ
อันนี้วิตามินมันก็จะช่วยทางอ้อมนะครับไปเสริมภูมิคุ้มกันก่อนแล้วภูมิคุ้มกันจะได้ไปสู้กับเชื้อโรคได้
ครับ อืม
นะครับตัวนี้ก็เพราะว่าขายดีขึ้น5เท่านะครับ
ห้าเท่าเลยเหรอ
เพราะว่ามัน ขายจนขาดตลาดนะครับเดือนมีนาเดือนเดียวขายหมดเกลี้ยงครับ
<laughs> ครับ
แล้วถัดมาก็จะเป็นพวก เบต้ากลูแคนครับ
อ่า
เบต้ากลูแคนเนี่ยเขามาค้นพบว่าที่คนบอกว่าเห็ดช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันอย่างเช่นเห็ดหลินจือเห็ดอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม อืม
ชิตาเกะเมตาเกะสารออกฤทธิ์จริงๆที่อยู่ใน
เห็ด
เห็ดก็คือเบต้ากลูแคน
อืม
นะครับก็เพราะว่าไอตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยมันจะไปจับนะครับมันจะทำให้จับกับเซลล์ภูมิคุ้มกันเรา
ครับ
แล้วทำให้พวกสารเขาเรียกอะไรตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับเช่น neutrophil นะครับไม่รู้อาจจะศัพท์ยากๆก็จะไปสู้กับเชื้อโรคได้
อืม ครับ
คือประการในการระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของเรามันมี3ด่านเลยนะ
ครับ
มันจะมีด่านแรกแบบเป็นเหมือนตัวใหญ่ๆเข้าไปจับกิน
อืม
ถัดมามันก็จะส่งด่านที่2ออกไปสู้
อันนี้คือเม็ดเลือดขาวใช่ไหมอ่า
ใช่ไม่เลือกข่าวถ้าลองไปอ่าน search Google ดูครับมันก็จะมีเนี่ยตัวเบต้ากลูแคนมันก็จะไป
ครับ ครับ
trigger นะครับให้ภูมิคุ้มกันมัน
อืม
activate ขึ้น
ครับ
ตัวนี้ขายดีขึ้น3เท่า
อ๋อ
ถัดมามันก็จะมีตัว astaxanthin นะครับ
อืม
ซึ่ง astaxanthin จริงๆแล้วที่เมื่อกี้พูดเรื่องเกี่ยวกับ ป้องกันเซลล์เสื่อม
ครับ
การทำให้เซลล์แข็งแรงขึ้นอ่ะ มันก็จะช่วยและอย่างหนึ่งเราค้นพบว่าเคอร์คูมินนะครับขมิ้นชันตัวสารออกฤทธิ์ที่อยู่ใน ขมิ้นชันเคอร์คูมินเนี่ย
ครับ
มันช่วย ต้าน ไวรัสต้านเชื้อโรคได้นะครับ
อืม โอเค ทีนี้กลับมาตะกี้นี้สินค้าที่ชื่อ
อือฮึ
Pre เนี่ยผมสังเกตเห็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้มี Pre Cog ใช่ไหมฮะช่วยเรื่อง
พี
ช่วย prevention ของเรื่องความจำอันนี้
ความจำ
Pre Bo ก็เรื่องกระดูก
เรื่องกระดูกไม่ให้มันเสื่อม
มีตัวนี้ Pre
PBS
BS เออ
BS มันก็ย่อมาจาก blood sugar เนอะมันก็จะเป็นการป้องกันโรคเกี่ยวกับน้ำตาลในเลือด
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรารวมสารอาหารนะครับเพราะหลังๆเขาจะพบว่าอบเชยเงี้ย
ครับ
cinnamon
อืม
มันก็มีภาษาอังกฤษเรียกว่า cinnamon มันช่วยมันมี
ครับ
paper ว่ามันช่วยเรื่องเกี่ยวกับการจัดการน้ำตาลในเลือด
ครับ
แบบช่วยบรรเทาอาการโรคเบาหวาน
ครับ อืม
ชาเขียวก็มี paper แล้วครับแล้วก็แมกนีเซียมก็มี
ครับ ครับ
หลังๆก็พบว่าปัญจขันธ์หรือเจียวคู่หลาเนี่ยก็มี
ครับ
paper ออกมาว่าช่วยเรื่องเกี่ยวกับพวก
อืม
เบาหวาน
ครับ
กรดไขมันกรดอะมิโนที่เรียกว่า alpha lipoic acid เนี่ยขมิ้นชันก็ช่วย
ครับ หลักๆคือเรื่องเบาหวานทั้งหมดเลยครับ
เราก็เลยรวมประมาณ9ตัวนะ9 in 1 นี้จริงๆแล้วถ้าในแง่ของการป้องกันเราเลยมักจะแนะนำกับคนที่ว่าบางครั้งเราไปตรวจแล้วยังไม่ถึงเรียกว่าเป็นเบาหวาน
ครับ
เขาเรียก pre-DM
อืม
pre คือถ้าคุณปล่อยไปสักพักคุณจะเป็นเบาหวานละ
อืม
ก็คือค่าน้ำตาลแถวๆ100ถึง 110 100ถึง120อะไรเงี้ย
ครับ อืม
ไปตรวจแล้วหมอว่าน้ำตาลคุณเริ่มสูงแล้วนะ
อืม
เราก็อยากให้แบบเริ่ม พยายามลดการบริโภคน้ำตาลแล้วก็ถ้าอยากได้ตัวเสริมตัวช่วยก็คือตัวนี้
ป้องกันไว้ก่อน อืม ครับแล้วอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เห็นว่าขายดีด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ ครับตัว PLQ Oil นะครับคือทุกตัวเนี่ยเราส่วนใหญ่ขายอยู่โรงพยาบาลคลินิกก่อนที่เราจะมานำเสนอผู้บริโภค
ครับ ครับ
อย่าง Q Oil เนี่ยก็เพราะว่ามันเป็น New Generation ของโอเมก้า 3 คือสารที่อาหารที่คนค้นพบแล้วมัน
อืม
solid อ่ะนอกเหนือจากโปรไบโอติกเมื่อกี้ที่พูดถึง
อืม ครับ
astaxanthin เนี่ยก็จะมีโอเมก้า 3 โอเมก้า
ครับ
3 เนี่ยนักวิทยาศาสตร์พบแล้วทางวงการแพทย์รู้ว่ามันดีสำหรับ สมอง
อืม
หัวใจ
อืม
ข้อผิวหนัง
ครับ
มันเป็นสารที่อวัยวะหลายๆอย่างต้องเอาไปใช้มันอยู่
ครับ
คราวนี้เราก็พบว่าโอเมก้า 3 ในช่วงที่ผ่านมาคนมักจะเอามาจากน้ำมันปลา
อ่า
ก็คือ fish oil
ครับ
การกิน fish oil ก็คือการต้องการโอเมก้า 3แต่เราพบว่าจริงๆแล้วมันมีกลุ่มใหม่ที่ดีกว่านั้นก็คือ krill
อืม อืม อ๋อ
เพราะจริงๆแล้วปลามันไม่ได้สามารถผลิตโอเมก้า 3 ได้ จริงๆแล้วมันเกิดจากเริ่มต้นเลยก็คือต้นตอของห่วงโซ่อาหารก็คือ krill krill มันเป็นกุ้งตัวเล็กๆอยู่ในน้ำลึก ปลาเล็กไปกิน
อ๋อ
krill ปลากลางไปกินปลาเล็กปลาใหญ่ไปกินปลากลางคนมากินปลาอีกทีนึงเนี่ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่สร้างโอเมก้า 3 ได้จริงคือตัว krill แล้ว krill มันอยู่ในน้ำลึก
อืม ครับ
นั้นจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราสกัดไอตัวโอเมก้า 3 มาจาก krill มันจะเป็นโอเมก้า 3 ที่เรียกว่าฟอสโฟไลปิดกึ่งน้ำกึ่งน้ำมันแล้วกัน
ครับ
แล้ว cell membrane เนี่ยเซลล์ของร่างกายของเรามันจริงมันต้องเป็นกึ่งน้ำกึ่งไขมันมันถึงจะแทรกเข้าไปในเซลล์ได้
อืม อืม
แต่น้ำมันปลาเพราะว่าเวลาสกัดมามันกลายเป็นโอเมก้า 3 แบบไตรกลีเซอไรด์
ครับ
ซึ่งบางครั้งมันก็ไม่ละลายน้ำดูดซึมก็ไม่ได้ดี
อ๋อ
ฉะนั้นจริงๆในความคิดส่วนตัวนะครับก็แนะนำว่าไม่ถ้าจะกินอ่ะก็กินปลาสดๆไปดีกว่า
ครับ อืม
กินเมล็ดเปลือกถั่วแข็งแต่ถ้าอยากได้ตัวช่วยก็คือควรจะกินเป็น
อืม
Q Oil มากกว่า
อืม
แล้วก็เลือกที่มัน pure นะของเราเลยตั้งชื่อว่า Pure Q Oil
ครับวันนี้จริงๆได้คุยถึง Product แต่ละตัวลงลึกพอสมควรเลย
อ่าฮะ ใช่
คำถามอีกอันหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะสนใจนะครับก็คือเพราะว่า
อืม
อินเตอร์ฟาร์มาหรือว่า IP เนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับ
อืม
ทิศทางของบริษัทเนี่ยเป็นยังไงแล้วยังเติบโตไปยังไงได้อีกนะในความใน
นะครับ
ทัศนคติของทาง
คือของ IP เนี่ยเราคิดว่าเราพยายามจะสร้างนวัตกรรมนะครับมันเราไม่ใช่เป็น
ครับ
distributor หลายคนก็จะผิดมันเป็นสูตรของเรานะครับแล้วเราก็อาจจะดูว่าประเทศไหนเนี่ยเก่งเราก็ไปร่วมมือเขา
อืม ครับ ครับ พื้นที่ที่เราควบคุมได้ดีที่สุดนะครับในประเทศไทยเนี่ย
อ่าฮะ
พี่ยูคิดว่าตัวของ Product ของ Interpharma เองเนี่ยตอนนี้ยังโตไปได้อีกแค่ไหน
คือเราจะคิดว่าเราไม่ได้แข่งกับใครปัญหาของเราตอนนี้น่าจะเป็นเหมือนหลายๆท่านบอกว่า
เออ ครับ
เขาไม่รู้
ยังไม่รู้ว่ามี
ยังไม่รู้มีนะครับ
เออ
เพราะเราไม่ได้เหมือนใครไง
ใช่
เราไม่ได้มีตัวพื้นๆอ่ะเราไม่ได้ทำอย่างเช่นเมื่อกี้ที่พูดเราไม่ได้ทำน้ำมันปลา
ครับ คอลลาเจนอะไรเงี้ย ครับ
อันนี้เราก็ไม่ได้แข่งกับใคร
อืม
มันก็เลยกลายว่าเราแข่งกับตัวเองแข่งกับเวลามากกว่าที่จะทำให้คนรู้จัก
ครับ
รับรู้
อืม
แล้วเขาก็เข้าใจว่าเอ้ยแบคทีเรียที่ดีเป็นยังไง
ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับวันนี้มาเจาะลึก
เออ
Product ทีละตัวให้เราฟังเลย นะครับโอเคขอบคุณครับ
ได้ ครับขอบคุณครับ